เดินทางมาถึง Semi final แล้วครับสำหรับรายการ All England 2024 หรือรายการที่เป็นรายการ World Tour ที่เก่าแก่ที่สุดและเป็น World Tour ที่ใหญ่ที่สุดก็คือรายการ 1,000 Super 1000 นะครับของ WBF นะครับ มาดูที่ประเภทแรกนะครับ ประเภทชาย เดี่ยวนะครับ ประเภทชายเดี่ยวตอนนี้ได้ semi final คือได้4คนสุดท้าย ปรากฏว่านะครับมือวาง1ถึง8นะครับ ตกรอบเกือบหมดนะครับ เหลือเพียงแอนโทนีกิตติ้งนะครับที่เป็นมืออันดับ6ของโลกคนล่าสุดนะครับ ล่าสุดเป็นมืออันดับ6ของโลกนะแอนโทนีกิตติ้งนะครับ ก็จะเจอกับ โปปอฟนะครับ ซึ่งเป็น ชาวฝรั่งเศสเนาะที่ฝีมือกำลังเรียกได้ว่าขาขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับมาแรงมากสำหรับโปปอฟนะครับ เป็นโปปอฟผู้น้องนะครับผมก็ โปปอฟนะครับในรายการเยอรมันโอเพ่นได้รายการได้แชมป์นะครับไปในสัปดาห์ก่อนนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วครับตกรอบแรกนะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็มาแรงมากได้เข้าในรายการ 1,000 semi ได้เข้า semi ในรายการ 1,000 เป็นครั้งแรกนะก็สุดยอดจริงๆ ส่วนสายล่างนะครับเป็นรักยาเซนที่ฟอร์มก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีแล้วก็ปลายปีที่แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้จริงๆรักยาเซนก็คือ turn pro แล้วก็มาพร้อมกับวิวกุลวุฒิมาพร้อมกับมูนาลิชิฟึงนะครับแต่แบบต้องยอมรับว่าหลังๆเขาฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ในรายการนี้และรายการที่แล้วเข้า semi final เหมือนกันนะครับรายการที่แล้วเข้า semi final แล้วแพ้ให้วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์2-1เกมนะครับส่วนรายการนี้คือเขามาอีกแล้วนะครับคือเข้ารอบมา รักยาเซนเป็นตัวแทนของประเทศอินเดียนะครับก็ น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขาสองรายการใหญ่ที่เขาเข้ารอบ semi มาถึงตรงนี้ จะทำให้เขาได้ไปโอลิมปิกในฐานะคนที่ 2 ของประเทศอินเดียในปารีส 2024 นี้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับ ส่วนข้างล่างอีกสายหนึ่งนะครับผมก็เป็นโจนาธานคริสตี้นะครับ คนที่เล่นกับวิวมาชนะ2-1เกมนะครับชนะวิวมา2-1เกม แต่ว่าเกมสุดท้ายวิวก็จะเหนื่อยคริสตี้นะครับก็ รายการที่เราตกรอบแรกเนาะทำให้มีแรงเหลือๆในการที่เล่นรายการรอบนี้นะครับก็รายการรอบนี้เจอวิวก็ชนะ2-1เพราะว่าวิวก็ดูจากสภาพร่างกายก็คือฝีมือกลับมาละความมั่นใจกลับมาแล้วแต่ว่ามันหมดจริงๆอ่ะเพราะว่าวิวรายการที่เราเล่นถึงวันอาทิตย์นะแล้วกลับมาเล่นต่อวันอังคารวันพุธอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้พละกำลังก็หมดไป ส่วนเมื่อวานนี้นะครับโจนาธานคริสตี้เจอกับ ฉียูฉีนะครับจากประเทศจีนก็อย่างที่บอกครับว่ารายการที่แล้วเป็นรายการจาก50คือรายการไม่ได้ใหญ่ที่สุดแต่ก็เป็นรายการที่ตัวเต็งไม่สามารถทิ้งได้เพราะว่าคะแนนถ้าชนะมาหรือก็แบบก็ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันฉียูฉีอาทิตย์ที่แล้วได้เข้าชิงแล้วก็ได้แชมป์ไปชนะวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์เนาะแล้วก็เขาได้ชิง4รายการติดต่อกันที่เขาลงแข่งนะแต่ว่าไม่ใช่4 week ติดนะแต่เป็น4รายการติด แต่ก็ไม่สามารถทำรายการที่5ได้เพราะว่าเมื่อวานเล่นไปแค่เกมแรกก็ หมดแรงหรือว่าหมดสภาพเอาจริงๆใช้คำว่าหมดสภาพได้เลยคือในเกม 2 ต้นเกมก็ขอ retire ไปนะครับทำให้โจนาธานคริสตี้เข้าไปเล่นใน semi final รายการ 1,000 ได้สำเร็จนะครับส่วนโจนาธานคริสตี้นะครับก็ ในรายการ semi final รายการ 1,000 นะครับเข้าไปได้เล่นได้ดีสุดคือในรอบ semi final นี่แหละครับยังไม่เคยได้เข้าชิงถ้าวันนี้เขาชนะรักยาเซนไปได้ก็จะเข้าชิงเป็นครั้งแรกในรายการ 1,000 นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ คือถ้าดูตามเขาเรียกว่าอะไรสถิติหรือว่าตาม ranking ที่ผ่านมานะครับ ทั้งโตโต้โจนาธานคริสตี้กับกินติ้งนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะได้เข้าไปชิงกันเองเป็นอินเดียอินโดนีเซีย ชายเดี่ยวที่จะได้ชิงกันเองมีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าในชั่วโมงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเมื่อวานกินติ้งก็ดราม่าชนะ วิกเตอร์เอ็กเซนไปด้วยสกอร์2-1เกมแล้วก็สกอร์ท้ายสกอร์เซตเกมตัดสินนะครับชนะไป 21-19 นะครับก็เรียกได้ว่าเกาะเกี่ยวเคียวโปเตโต้มาครับเรียกได้ว่าแบบเล่นกัน แล้วก็มีดราม่าเรื่อง แอนโทนีกินติ้งฟาวเน็ตหรือเปล่า แต่ว่าในภาพช้าที่ผู้ มื่อตายเขาเอาให้ดูนะก็คือแอนโทนีกิตติ้งฟาวล์จริงๆคือแร็กเก็ตของแอนโทนีกิตติ้งไปโดนตะข่ายจริงๆไม่งั้นวิกเตอร์เอเซนก็อาจจะชนะได้นะครับ ส่วนมาดูวิเคราะห์ว่าแล้วมันเกี่ยวกับไทยยังไงก็ คู่นี้ก็เกี่ยวนะครับเพราะว่าแอนโทนีกิตติ้งอยู่อันดับที่6ของโลกนะครับแล้วก็โอลิมปิก ranking อยู่อันดับที่6เหมือนกันเป็นรองวิวนะครับแล้ว ส่วนโจโจ้นะครับโจโจ้อัน world ranking แล้วก็โอลิมปิก ranking อยู่อันดับ9ของโลกนะครับก็ มีโอกาสสูงนะครับถ้าเขาชนะวันนี้ทั้งสองคนก็น่าจะแซงวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ของเราทั้งอันดับโลกแล้วก็อันดับโอลิมปิกแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปเป็น top seed คือเป็น4คนแรกในโอลิมปิกนะครับก็อันตรายนะครับผมกับไทยก็ถ้าพูดถึง ตามจริงก็แอบแช่งนะอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับแอบแช่งแต่ก็อาจจะถึงเวลาเขาได้เข้าชิงนี้ครับจุด peak ของเขานี้ครับก็แบบดวงด้วยแหละครับเมื่อวานก็เอาชนะไปได้แบบดวงจริงๆนะครับผมประเภทที่2นะครับ รายการหญิงเดี่ยวนะครับปรากฏว่าสี่ queen ไม่สามารถพาเหรดเข้าได้หมดนะครับมีเฉินยูเฟยนะครับซึ่งแพ้ คาโรไลนามารินนะครับจากประเทศสเปนเจวางของเราแล้วก็เอาชนะยูเฟยไปได้2-0ต่อ0เกมส่วน queen ที่เหลือก็สามารถเข้าไปได้นะครับอันซยองเข้าไปได้สบายนะครับ อาคาเนะยามามุชินะครับอาคาเนะยามามุชิก็เข้าไปแบบชนะแหละครับแต่ว่าชนะแบบมีดราม่าแฟดแยงตาของ ตุงจุงไปนิดนึงครับเมื่อวานนี้ส่วนไต้ซือยิงเมื่อวานนี้ก็คือเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นน่าจดจำที่ชนะหือเป็นเจียวได้เอาจริงๆจะบอกว่าหือเป็นเจียวเจ็บแล้วก็ ไต้ซือยิงชนะก็อาจจะว่าได้แต่ว่าตัวไต้ซือยิงเองก็สภาพสะบักสะบอมนะครับก็ตะคริวกินขาแทบจะเดินไม่ออกแล้วนะครับส่วนหือเป็นเจียวก็คือเจ็บเลยแต่ก็ฝืนเล่น จนแบบไปถึงเกม3เกมตัดสินน่าจะแพ้19-21ก็เป็นแมตช์ที่น่าจดจำแมตช์หนึ่งที่แบบโอ้สาวจีนก็เรียกได้ว่าจีนเขาแพ้ไม่ได้เขาแบบยอมแพ้ง่ายไม่ได้เพราะว่าการแข่งขันเขาสูงนะครับเพราะ ว่าหือเป็นเจียวอ่ะก็โดนหานยี่ไล่ตามมาติดๆอาจจะแย่งตั๋วโอลิมปิกไปก็เลยแบบสู้จนตายนะครับทำให้รอบนี้ Semi final นะครับเป็นอันซียอง จะเจอกับอาคาเนะยามากุชิครับเป็นนัด เป็นแบบ rematch รอบชิงของเฟรนช์โอเพ่นดูสิครับว่าใครจะเป็น queen ตัวจริงในรายการนี้ส่วนข้างล่างจะเป็นไต้ซือยิงกับ มารีนนะครับซึ่งเจอกันล่าสุดในรอบชิง World Tour Final 2023 ซึ่ง เจ๊ต่ายของเราก็ชนะเจ๊วางไปได้นะครับไม่รู้ว่าเจ๊วางจะแก้แค้นได้หรือเปล่านะครับส่วนชายคู่นะครับ มาเลเซียเจอกับ คู่ที่มาแต่ไหนไม่รู้นะครับ ของประเทศ ไต้หวันนะครับชื่อหลี่หยางแต่ไม่ใช่หลี่หยางที่เป็นแชมป์โอลิมปิกนะครับเป็นหลี่หยางที่แบบอายุก็20 25ขึ้นละแต่อยู่เฉยๆแบบก็ peak ครับคือรายการที่แล้วก็ได้เข้าชิงรายการได้เข้าชิงน่าจะเข้าแล้วชิง2รายการติดมั้งครับ ถ้าชนะวันนี้อีกน่าจะได้ชิง3รายการติดแล้วก็แบบอยู่เฉยๆก็ top form นะครับเมื่อวานก็ชนะไทยมา2-0ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างขาดนะครับในเกมแรกเกม2ก็ไทยก็พอมีลุ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดขั้นไปดิวอย่างเงี้ยครับก็ชนะขาดส่วนสายข้างล่างนะครับก็เป็น ญี่ปุ่นนะครับมือดีของญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาเจอกับ มือดีของ อินโดนีเซียครับเรียกว่าอินโดนีเซียมานะในรายการAll England ในปีนี้นะครับส่วนรายการหญิงคู่นะครับก็น่าจะก็100%ว่าเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีจะชิงกันนะครับก็เพราะว่าสายบนญี่ปุ่นเจอกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นมือ3เจอกับญี่ปุ่นมือ1ส่วนสายล่างกับญี่ปุ่นเป็นเกาหลีใต้มือ1เจอกับมือ2นะครับแล้วก็เป็นคู่แชมป์เป็น คู่ชิงปีที่แล้วด้วยแต่ว่าปีนี้ไม่ได้ชิงกันเองมาเจอกันในรอบ semi final ก่อนนะครับก็รอดูว่าใครจะเป็นยังไงนะครับคู่ผสมนะครับก็เป็นสายบนเป็นการเจอกันเองระหว่างจีนมือหนึ่งกับมืออันดับ4ของโลกนะครับก็หวงยาฉี เจิงช่วยเจอกับเฟงกับหวงนะครับส่วนมือล่างครับโอ้โหเนเธอร์แลนด์มาแต่ไหนไม่รู้นะครับปาดเข้ามาได้ที่ semi final เจอกับยูตะมานาเบะจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ นี้ All England นะครับก็เรียกได้ว่าพลิกความคาดหมายไปหลายคู่นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกเคยพูดในคลิปไปแล้วนะว่าแบบไม่น่าเอารายการปกตินะครับมันน่าจะเป็นรายการ300หรือว่าเริ่มรายการ 1,000 ก่อนแล้วค่อยเป็นรายการ750ครับแต่รอบนี้คือเอารายการ750มาขวางก่อนแล้วรายการ750ก็เหมือนกับเป็นไฟบังคับว่าตัวท็อปของโลกก็ต้องไปแข่งนะครับก็ทำให้อีกหนึ่งเลยหญิงเดี่ยว มาพาเลทกันได้เข้ามา4 queen 4 queen ก็ไม่สามารถพาเลทกันเข้าได้หมดเนาะแล้วก็เข้าไปด้วยร่างกายสะบักสะบอมไม่ว่าจะเป็นไต้ซือยิงก็ไม่ว่าจะเป็นอากาเนะก็แบบสะบักสะบอมอะครับ ส่วนทำให้แบบภาษีคนที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นคาโรไลนามารินนะครับซึ่งฟอร์มสดมากเพราะว่ารายการที่แล้วตกรอบแรกถือว่าเป็นโชคดีไปซะงั้นเพราะว่ารายการที่แล้ว750มันไม่ใหญ่เท่ากับรายการนี้คะแนนรายการนี้ถ้าได้แชมป์ก็โอ้คะแนนอื้อเลยก็จะเป็นการกลับมาของ queen ของกระทิงดุนะเจวากของเราก็มีโอกาสมากเพราะว่าร่างกายพร้อมสุดชายเดี่ยวเหมือนกันชายเดี่ยวคู่ชิงคราวที่แล้วก็หายไปหมดแล้วก็มือวางก็หายไปหมดเพราะว่าแบบเนาะสะบักสะบอมมากเล่นสะบักสะบอมส่วนหญิงคู่นี้ก็ไปกันใหญ่เลยครับเรียกได้ว่าหนึ่งถึง เรียกได้ว่า หายกันหมดนะครับ แล้วก็ชายคู่มือหนึ่งมือถึงมือสี่หายหมดนะครับมือหนึ่งถึงมือสี่ตกรอบหมดนะครับผม ก็มือวางอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่ก็ตกรอบหมดเนาะก็ไม่รู้ว่า มันเป็นข้อผิดพลาดของการจัดลำดับการแข่งขันหรือเปล่าก็ส่วนคู่ผสมก็ยังดีหน่อยที่ยังมีมือหนึ่งที่คราวที่แล้วเขาได้พักผ่อนเร็วเพราะว่าตกรอบ8แพ้ไทยรอบนี้ก็กลับมาได้ส่วนคู่ของจีนอีกคู่หนึ่งก็ ค่อนข้างสายอ่อนนะครับส่วนเกาหลีใต้ก็พาเลทตกรอบครับ โอป้า ซีซองแจก็ตกรอบทั้งชายคู่แล้วก็คู่ผสมตั้งแต่รอบแรกนะครับก็น่าสงสารนะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนที่น่าตกใจคือในรอบนี้นะครับประเทศจีนซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหาอำนาจของกีฬามหาอำนาจของ badminton นะครับก็พาเลทตกรอบกันหมดเลย เรียกได้ว่าพาเลทตกรอบกันหมดเลย4รายการไม่มีจีนเลยนะครับมีแต่รายการ คู่ผสมนะครับ mixed double ที่ ในรอบ semi final จีนชิงกันเองนะครับผมก็จีนไขว้กันเองก็อย่างน้อยก็การันตีได้ว่าจีนน่าจะไม่ใช่การันตี 100% แล้วว่าจีนได้เข้าชิงแน่นอนแต่จะเป็นจีนคู่ไหนนั่นเองแต่ตามฟอร์มนะครับก็ เจิ้งกับหวงยาฉีนะครับก็ ภาษีอ่ะความสดมีมากกว่าแต่ว่า เขาก็ป่วยตั้งแต่ต้นปีครับตัวผู้ชายครับก็รู้สึกว่าเหมือนกับในทัวร์นาเมนต์นี้ตีไม่ค่อยตายเท่าไหร่ก็ไม่แน่เราก็ไม่การันตีได้ว่าจะเป็นคู่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยก็มีจีนเข้าไปชิงก็ไม่งั้นก็จีนก็สูญพันธุ์ครับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ติดตามเชียร์นักกีฬาที่คุณชื่นชอบนะถึงแม้ว่านักกีฬาไทยตัวนี้ก็จะพาเลทตกรอบหมดแล้วก็ไม่เป็นไรก็ เนาะก็เสียดายคู่พี่น้องเอี่ยมสะอาดก็บาดเจ็บส่วนคู่ชายคู่ก็เมื่อวานคือเขามาดีจริงๆเขาแน่นอนกว่าเรา speed ไม่ขึ้นเรา cheer up ไม่ค่อยขึ้นเมื่อวานแบบรู้สึกว่าเล่นตื้อๆกันยังไงไม่รู้นะแต่ว่าจะบอกว่าวิจารณ์นักกีฬาว่าเล่นตื้อๆแล้วตัวเองเล่นเป็นไหมไม่เป็นเหมือนกันแต่ก็ดูจากในฐานะก็ดูแล้วกันว่าปกติมันจะดูแบบผู้ชายมันจะดูห้าวๆดูแบบ fierce ๆนะแต่เมื่อวานดูไม่ค่อย fierce ดูไม่ค่อยแบบ คึกคักอะดูไม่ค่อยเหิมเกริมเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะในอาทิตย์หน้านะครับวันอังคารก็รายการสวิสโอเพนเราก็ตามเชียร์แก๊งหญิงเดี่ยวเรานะครับสีดารุณีเราก็ไปแข่งกันหมดทุกคนก็ลุ้นให้สีดารุณีของเราคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับเพราะว่าจะได้การันตีตั๋วโอลิมปิกนะครับผม